การแสดงพื้นเมืองทางภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือนี่ส่วนใหญ่การแสดงเนี่ยค่อนข้างจะ ช้าๆเนิบๆอ่อนช้อยสวยงามนะคะ เพราะว่าทางภาคเหนือเนี่ย จะเป็นลักษณะของอากาศนะคะ ส่งผลให้วัฒนธรรมการแต่งกายการพูดนะคะ แล้วดนตรีทางภาคเหนือนี่ก็จะเป็นสล้อซอซึงนะคะ การแสดงภาคเหนือส่วนใหญ่จะขึ้นต้นว่าฟ้อนนะคะ เช่นฟ้อนเงี้ยว ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนเล็บ ฟ้อนแพน ฟ้อนลาวดวงเดือนนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยทางภาคเหนือยังมีวัฒนธรรมการแสดงของ ชาวเขานะคะหรือว่ามีการเก็บหม่อน เก็บใบไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็นำมาเป็นหม่อน แล้วก็มาเป็นใบชานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการแสดงหลายอย่างนะคะที่สนุกสนานนะคะระบำชาวเขาเป็นการแสดงของชาวเขาเผ่าลีซูนะคะ หรือว่าลีซอนั่นเองนะคะ โดยรูปแบบระบำชุดนี้จะใช้การแสดงโอกาสที่ใช้รื่นเริงต่างๆนะคะ มีการประยุกต์นะคะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ดนตรีที่ใช้ประกอบก็มีขลุ่ยนะคะสล้อและก็ไม้ไผ่ค่ะ จะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ เมื่อกี้ก็จะมีคลิปวิดีโอให้พวกเราดูท่านิดหน่อยนะคะ